Oppo A เก้าหก นะคะ น้องเล็กในกลุ่ม A Series แต่ว่าสเปครอบนี้แอมว่าคุ้มค่ากับราคามากๆเลยค่ะ แรมเยอะรอมเยอะสเปคแน่นนะคะ แล้วก็ในเรื่องของกล้องถ่ายรูป กล้องถ่ายออกมาสีสวยมาก ถ่ายวิดีโอออกมาก็สีสวยเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราไปลองใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ Oppo A เก้าหก นะคะ น้องเล็ก A Series จากทาง Oppo รอบนี้นะคะ ถูกใจแอมมากๆ เพราะแอมรู้สึกว่าสเปคของเขาเนี่ย พอได้ลองใช้งานจริงๆ คุ้มค่ากับราคาที่เปิดตัวออกมามากๆเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ รอบนี้เขาให้จอที่สวย แล้วก็มี refresh rate ที่สูง รวมทั้งในเรื่องของดีไซน์เนี่ยก็สวยไม่แพ้กับโทรศัพท์มือถือรุ่นพี่ของทาง Oppo เลย ในเรื่องของสเปค แรมรอมนะคะ อัดมาให้แบบจัดเต็ม ให้รอมมาสูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์เลยด้วยค่ะ ตัวกล้องเนี่ยจากที่แอมได้ลองใช้งานนะคะ ต้องบอกเลยว่าสีของการถ่ายภาพออกมาดูสวยมากนะคะ ถ่ายวิดีโอสีสันก็สวยไม่แพ้กัน การจัดการแสงเนี่ยประทับใจมากๆ แล้วก็มีฟีเจอร์นะคะในเรื่องของการถ่ายภาพอย่าง Bokeh Flare Portrait หรือว่า เอ ไอ ที่เข้ามาช่วยในเรื่องของการแต่งหน้าด้วยค่ะ คือจัดเต็มให้มากๆ ในทุกส่วนไม่ว่าจะเป็นในด้านของสเปค หรือว่าในด้านของฟีเจอร์การใช้งานค่ะ ฉะนั้นเดี๋ยวแอมจะมาไล่รีวิวทีละส่วนเลยนะคะ ว่ามีอะไรที่เขาให้มาในเครื่องนี้บ้าง เริ่มต้นในส่วนของการดีไซน์กันก่อนเลยค่ะ อย่างแรกนะคะในส่วนของการดีไซน์นะคะ Oppo A เก้าหก เครื่องนี้มาพร้อมกับน้ำหนักที่เบามากๆค่ะ จับถือใช้งานถนัดมือนะคะ ใช้งานนานๆ ไม่รู้สึกเมื่อยเลยนะคะ น้ำหนักดีมาก แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยบาง พอจับเข้ากับมือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ รวมทั้งในเรื่องของฝาหลังนะคะ อย่างที่แอมบอกว่าเขาดีไซน์ออกมาได้สวยงามไม่แพ้รุ่นพี่อย่างตระกูล Reno หรือว่าตระกูลไฟแน่นอนนะคะ การออกแบบในรอบนี้ใช้การออกแบบพิเศษของทาง Oppo ที่ชื่อว่า Oppo Glow เช่นเดียวกัน Oppo Glow เนี่ยข้อดีของเขาคืออะไรบ้าง หนึ่งเลยคุณจะได้ฝาหลังที่มีการไล่สีสันดูสวยงามนะคะ เวลาโดนแสงไฟต่างๆเนี่ยจะยิ่งดูสวยงามมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองนะคะ ตัวเครื่องที่ออกแบบแบบ Oppo Glow เนี่ยจะไม่ติดรอยนิ้วมือค่ะ ฉะนั้นเวลาดูแลรักษาเนี่ยจะดูแลได้ง่ายมากๆ รอบนี้เขาจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันนะคะ คือสี Pearl Pink แบบที่แอมได้มารีวิวแบบนี้สวยงามมากๆเลย เข้ากับสีเสื้อวันนี้เลยนะคะ เวลาใช้แล้วดู matte ดูแฟชั่นมากๆนะคะ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งค่ะ ก็คือสีดำ Starry Black นะคะ ใครอยากได้โทนที่ดูเข้มหน่อยก็อาจจะเลือกเป็นสี Starry Black ก็ได้ค่ะสำหรับในส่วนของหน้าจอนะคะ รุ่นนี้จะมาพร้อมกับจอที่เป็นแบบ Full เอช ดี นะคะ แล้วก็หน้าจอเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่เลยค่ะ จะอยู่ที่ หกจุดห้าเก้า นิ้วนะคะ แล้วก็พื้นที่การใช้งานส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นพื้นที่หน้าจอทั้งหมด ไม่มีหยดน้ำมารบกวนสายตานะคะ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะใช้จอเป็นแบบ Punch Hole Display ก็คือเป็นการเจาะตัวกล้องลงไปที่หน้าจอค่ะ ขอบบริเวณด้านข้างก็ถือว่าน้อยมาก จะมีแค่ขอบด้านล่างเล็กน้อยให้ได้เห็นเท่านั้น ส่วนใหญ่จะเป็นพื้นที่หน้าจอนะคะ อยู่ที่ เก้า สิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าหน้าจอของเครื่องนี้เนี่ยค่อนข้างลื่นไหลมากๆเวลาที่ใช้งานนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่แอมรู้สึกถูกใจ เพราะว่าเป็น A Series ที่เลือกให้อัตรา refresh rate มาสูงถึง เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ นอกจากอัตรา refresh rate ที่สูงเนี่ย ตัวนี้เขายังมีระบบที่เป็น adaptive sync refresh rate ด้วยนะคะ ก็คือสามารถแนะนำให้เราได้ค่ะ เวลาที่เราใช้งานแอปพลิเคชันที่ไม่จำเป็นจะต้องใช้อัตรา refresh rate ที่สูงมาก เขาก็จะทำการปรับลงให้อัตโนมัติ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นข้อดีตรงที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถประหยัดแบตเตอรี่ได้มากขึ้นนั่นเอง ในเรื่องของการใช้งานหน้าจอส่วนอื่นๆนะคะ ถ้าเข้าไปดูที่การตั้งค่าส่วนของหน้าจอ เข้าไปในส่วนของเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยเราสามารถปรับโทนสีเพิ่มเติมได้ค่ะ ตอนนี้แอมใช้เป็น Vivid Mode นะคะ ใครที่ชอบจอสีสดก็อาจจะเลือกตามแอมก็ได้ หรือว่าใครที่อยากให้สีดูอ่อนลงหน่อย อาจจะเลือกเป็น Gentle Mode แบบนี้ก็ได้ค่ะ ในด้านของการใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียนะคะ จริงๆ รุ่นนี้ต้องบอกว่าด้วยสเปคตัวเครื่องที่ให้มา ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ แรม แปด กิกะไบต์ นะคะ แล้วก็ ROM ที่สูงถึง สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ เนี่ย มันสามารถใช้ในเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียต่างๆ ได้อย่างลื่นไหลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ด้วยความที่ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับหน้าจอที่มี refresh rate ที่สูงค่ะ ก็เลยทำให้เวลาเราใช้งานพวกแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียเนี่ยจะยิ่งเห็นถึงความลื่นมากขึ้นกว่าเดิม ส่วนในเรื่องของการใช้งานด้านการดูวิดีโอคอนเทนต์สตรีมมิ่งต่างๆนะคะ ต้องบอกว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองถูกใจแน่นอน เพราะหนึ่งแอมว่าจอเขาอะสีสวยดี ยิ่งใช้งานในโหมดที่เป็น Vivid Mode เนี่ยสีก็จะสดมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แอมชอบในเครื่องนี้ คือเครื่องนี้เลือกที่จะให้ลำโพงที่เป็นลำโพงคู่มา ซึ่งปกติในช่วงราคานี้นะคะ มีไม่กี่เครื่องเท่านั้นที่เลือกจะให้ลำโพงคู่มานะคะ ฉะนั้นเวลาเราไปดูคอนเทนต์ที่เป็นประเภทวิดีโอต่างๆเนี่ย นอกจากเสียงที่ดังมากขึ้นแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะมีทิศทางเสียงที่มันดีมากขึ้น เวลาฟังเพลงหรือว่าดูคอนเทนต์ต่างๆ ก็จะรู้สึกเต็มอรรถรสมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะในส่วนของสเปคของตัวเครื่องนะคะ เมื่อกี้แอบบอกไปบ้างนะคะ ว่ารุ่นนี้มาพร้อมกับ ซี พี ยู Snapdragon หกแปดศูนย์ นะคะ ให้แรมมาสูงถึง แปด กิกะไบต์ ค่ะ แล้วก็หน่วยความจำภายในเนี่ยคือจัดเต็มมาให้เลยนะคะ รุ่นนี้เลือกอัพเพิ่มมาให้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ค่ะ ในส่วนของแรมเองก็เป็นแรมแบบ expansion นะคะ ฉะนั้นเวลาที่ตัวเครื่องทำงานหนักมากๆ อย่างเช่นคุณมีแอปพลิเคชันทำงานเยอะๆนะคะ ต้องใช้งานตัวเครื่องหนักจริงๆ ตัวเครื่องเนี่ยจะไปดึงในส่วนของ ROM นะคะ มาใช้งานเป็นแรมได้อยู่ที่ทั้งหมด ห้า กิกะไบต์ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่เป็นสายถ่ายภาพเยอะๆ อยากลงแอปพลิเคชันเยอะๆ คิดว่า สอง ร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ ในอนาคตอาจจะใช้ไม่พอก็ได้ใช่ไหมคะ เราสามารถเพิ่มตัว เอส ดี card ในเครื่องนี้ได้ค่ะ สามารถเพิ่มได้สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์เลยด้วย ในส่วนของการเล่นเกมนะคะ ส่วนตัวจากที่ได้ลองเนี่ยแอมรู้สึกว่าลื่นไหลดี แล้วก็ในตัวเครื่องเองเนี่ยก็จะมี Game Space เข้ามา support ในเรื่องของการเล่นเกมเพิ่มเติมด้วยนะคะ ในส่วนของการเล่นเกมเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาดูที่ Game Space ตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าเราสามารถปรับตัวเครื่องนะคะ ให้อยู่ในโหมดที่เป็น Pro Gamer Mode ได้ ซึ่งโหมดนี้จะทำให้ตัวเครื่องเนี่ยรีดประสิทธิภาพออกมาได้ดีมากขึ้น แต่แน่นอนว่ามันก็จะกินแบตเตอรี่มากกว่าโหมดปกติทั่วไปนะคะ แต่แอมก็ยังคงแนะนำว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ชอบเล่นเกม เปิดโหมดนี้ไว้ทุกครั้งจะทำให้คุณเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลมากที่สุดนะคะ เราก็สามารถเลือกเปิดแบบนี้ได้เลย แล้วก็ในตัวหน้าตาของ Game Space เนี่ยค่ะ เราสามารถปรับตั้งค่าในส่วนของการเล่นเกมเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น อยากให้หน้าจอเนี่ยปรับความสว่างอัตโนมัติไหม ถ้าอยากให้ทำแบบนี้ก็สามารถกดเปิดไว้ได้ ตั้งค่าในเรื่องของการแจ้งเตือนต่างๆ ก็สามารถทำได้จากบริเวณส่วนนี้ค่ะ ในเรื่องของการจัดการความร้อนนะคะ เครื่องนี้เขาจะมีระบบ Multi Cooling System นะคะ ฉะนั้นตอนที่เล่นเกมเนี่ยแอมค่อนข้างประทับใจในเรื่องนี้มากๆเลย เขาจัดการความร้อนได้ดีมากๆนะคะ รู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยไม่ค่อยร้อนหรือว่าร้อนน้อยมากๆนะคะ ทำให้เวลาเล่นเกมเนี่ยมันยิ่งทำให้การเล่นเกมเนี่ยลื่นมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม แต่ก็จะมีข้อสังเกตเล็กน้อยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นการใช้งานตัวกล้องอย่างเช่นในโหมดคน ตัวเครื่องเนี่ยอาจจะมีร้อนขึ้นมาบ้าง แต่ว่าไม่ได้มากจนเกินไปค่ะ อันนี้แอมไว้ให้เป็นข้อสังเกต เพราะว่าแอมรู้สึกว่ามันร้อนกว่าการเล่นเกม แต่ว่าก็จะไม่ได้ร้อนจนโอเวอร์นั่นเองสำหรับในเรื่องของการเล่นเกมนะคะ จริงๆต้องบอกว่า อาร์ โอ วี พับ จี New State เนี่ยเล่นได้ลื่นมากๆเลยค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการ touch สัมผัสอะแอมประทับใจ ตัวนี้ touch sampling rate สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์นะคะ touch ได้ดีพอสมควรเลยนะคะ ตอบสนองมือได้ดีมากๆ แล้วก็ตอนเล่นเกม อาร์ โอ วี ค่ะ เครื่องนี้สามารถเปิด frame rate สูงตอนที่เล่นเกม อาร์ โอ วี ได้ เล่นได้ลื่นมากๆเลยนะคะ จังหวะการรวมตัวกันหรือว่าจังหวะการต่อสู้กัน อันนี้ก็ทำได้ดี ไม่มีปัญหากระตุกขณะที่เล่นเลย จัดการความร้อนได้ดีอีกด้วย สำหรับเกม พับ จี New State นะคะ แอมจะลองเล่นเป็นแบบภาพสวยๆนะคะ แอมเลือกเป็น frame rate อยู่ที่ระดับ Ultra ค่ะ แล้วก็ Graphic Quality นะคะ ในเรื่องของกราฟิกเนี่ย แอมเลือกเป็นระดับ Ultra เช่นเดียวกันนะคะ ตอนที่เล่นเนี่ยก็รู้สึกว่าเล่นได้ค่อนข้างลื่นไหลเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ภาพของเกมเนี่ยดูสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งถือว่าตัวนี้ปรับตั้งค่าได้เยอะมากๆเลยนะ ถ้าใครจะไม่ปรับแบบแอมนะคะ แล้วอยากได้เป็น frame rate สูง เครื่องนี้ก็สามารถเลือกเป็น frame rate ที่เป็น frame rate แบบ Max ได้ค่ะ แต่ว่าตัว Graphic Quality เนี่ยก็จะ drop ลงนั่นเอง สำหรับเกมสุดท้ายนะคะ แอมลองเล่นเป็น Genshin Impact ค่ะ Genshin Impact บนเครื่องนี้แนะนำว่าให้เล่นเป็นค่าเริ่มต้นนะคะ ที่ตัวเกม setting มาให้ตั้งแต่แรกก็คือเป็นค่าต่ำสุดนั่นแหละ ยังสามารถเล่นได้นะคะ บนเครื่องนี้อาจจะมีกระตุกเป็นจังหวะเล็กๆบ้าง ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญขณะที่เล่นค่ะ ก็แนะนำว่าถ้าใครอยากลองเล่น Genshin Impact จริงๆ ก็อาจจะปรับตั้งค่าตามที่แอมแนะนำก็คือเป็นค่าเริ่มต้นนั่นเองค่ะ สำหรับในเรื่องของการใช้งานตัวกล้องนะคะ ถ้าพูดถึงในด้านของสเปค รุ่นนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลักที่ให้ความละเอียดมาสูงเลย สูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซลนะคะ แล้วก็สามารถถ่ายแบบเต็มความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลได้ มีกล้องที่ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ อยู่ที่ สอง ล้านพิกเซลค่ะ แล้วก็จะมีกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลค่ะ จากที่ได้ลองใช้งานตัวกล้องของเครื่องนี้นะคะ สิ่งที่แอมรู้สึกประทับใจมีทั้งหมด สอง ส่วนด้วยกัน อย่างแรกเลยนะคะ การถ่ายภาพการถ่ายวิดีโอเขาจัดการในเรื่องของแสง เงา สีสันของภาพทำได้ดีมากๆค่ะ แล้วก็ข้อที่สองที่แอมรู้สึกประทับใจนะคะ ก็คือฟีเจอร์ลูกเล่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟิลเตอร์สี หรือว่าตัวฟีเจอร์ที่เป็น Bokeh Flare Portrait นะคะ ซึ่งอยู่ในตระกูล Reno หรือว่าในตระกูล Find แต่ว่าใน A Series รุ่นนี้ไม่ได้ถูกตัดออกนะคะ ในโหมดภาพบุคคลของตัวกล้องหลัง เรายังคงสามารถใช้งานได้อยู่ค่ะ ทีนี้เรามาลองใช้งานตัวกล้องพร้อมๆกันเลยในโหมดของการถ่ายภาพนะคะ ก็จะมีโหมดให้เราใช้งานเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดถ่ายภาพปกติ โหมด Portrait โหมดกลางคืนนะคะ หรือว่าโหมดเพิ่มเติมอย่างเช่นโหมด ห้าสิบ ล้าน อันนี้น่าจะเป็นโหมดหลักๆที่เราจะได้ใช้งานกัน หรือว่าใครที่ถนัดมากกว่านี้นะคะ อยากใช้งานในโหมด Pro เครื่องนี้ก็มีโหมด Pro มาให้เราใช้งานเช่นเดียวกันค่ะ อย่างแรกเลยก็คือในโหมดการถ่ายภาพทั่วไปอะค่ะ เครื่องนี้เขาจะมี เอ ไอ มาให้เราใช้งานนะคะ ถ้าเปิดเนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการจัดการแสงแล้วก็ถ่ายภาพออกมาได้สวยมากขึ้น ตัว เอ ไอ เวลาเราเปิดใช้งานเอาไว้เนี่ยเขาก็จะรู้เลยว่าเรากำลังถ่ายวัตถุอะไรอยู่ ถ้าเกิดว่าวัตถุนั้นไม่ใช่คน ตัวฟิลเตอร์ที่เอาไว้แต่งใบหน้าสวยเนี่ยก็จะไม่ขึ้นมาให้เราปรับใช้งานนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เขาโฟกัสเจอว่าเป็นคนเนี่ยเราก็สามารถปรับในส่วนของใบหน้าของตัวแบบให้สวยมากขึ้นเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากปรับนะคะ เราก็สามารถกดปิด เอ ไอ แบบนี้แล้วก็ปรับในเรื่องของใบหน้าสวยตรงนี้นะคะ ก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะก็จะมีในส่วนของ เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ ของ Oppo ค่อนข้างเก่งนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณต้องการถ่ายภาพย้อนแสง ก็แนะนำว่าให้เปิดไว้เช่นเดียวกัน เขาจะเก็บรายละเอียดกลับมาได้ดีมากๆเลย รวมทั้งพวกฟิลเตอร์สีต่างๆ มีมาให้ใช้งานแบบจัดเต็มค่ะ คือเยอะมากๆนะ สามารถเลือกใช้งานได้ตามต้องการเลย มาถึงในเรื่องของการถ่ายภาพบุคคลนะคะ ในการถ่ายภาพบุคคลเนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ส่วนด้วยกันที่เราสามารถปรับตั้งค่าได้ ให้การถ่ายคนออกมาสวยมากที่สุดนะคะ อย่างแรกเราสามารถปรับในเรื่องของความชัดความเบลอได้ค่ะ ซึ่งปกติแล้วเขาจะเซตมาให้ประมาณ หกสิบ แต่เวลาแอมใช้แอมจะใช้อยู่ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ แอมว่าระดับนี้กำลังสวยเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับในเรื่องของบุคคลให้สวยงามมากขึ้นได้นะคะ ซึ่ง เอ ไอ เนี่ยก็จะทำการแต่งหน้าของเราให้ดูสวยมากขึ้น แล้วก็จะมีในส่วนนี้ค่ะที่เป็นวงวงสามวงแบบนี้ เราสามารถเลือกใช้งานโหมด Bokeh Flare Portrait ซึ่งโหมดนี้เราเคยเห็นกันมาในหลายรุ่นของ Oppo แล้วนะคะ ว่าถ่ายออกมาแล้วเนี่ยฉากหลังมันดูสวยงามมากขึ้นจริงๆ มันจะทำให้ฉากหลังของเราเนี่ยดูเหมือนไฟโบเก้เป็นดวงๆซึ่งสวยมาก ใช้งานได้ทั้งตอนกลางวันแล้วก็ทั้งตอนกลางคืนเลยค่ะ แล้วก็จะมีโหมดเพิ่มเติมที่เป็นโหมด ห้าสิบ ล้านนะคะ โหมดนี้จะทำให้เราถ่ายได้เต็มความละเอียด ห้าสิบ ล้านเลย ซึ่งแน่นอนก็จะเก็บ detail ได้มากกว่านะคะ เดี๋ยวแอมจะลองขึ้นภาพแล้วก็ให้น้องซูมให้ดูนะคะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่าเขาจะเก็บ detail ได้ละเอียดมากขึ้นกว่าการใช้งานในโหมดปกติค่ะ แล้วก็เครื่องนี้นะคะจะมีโหมดกลางคืนมาให้เราใช้งานด้วยนะคะ ซึ่งโหมดกลางคืนเนี่ยก็จะมีฟิลเตอร์ให้เราสามารถใส่ได้ค่ะ แล้วก็สามารถซูมได้นะคะ ซูมได้สูงสุดอยู่ที่ระยะ สิบ เอ็กซ์ เหมือนกับการใช้งานในกล้องปกติเลยค่ะ แล้วก็เวลาถ่ายภาพกลางคืนออกมา แอมว่าเขาช่วยลด noise ลงไปได้เยอะเลย ในเรื่องของการจัดการแสงไฟตอนกลางคืนนะคะทำได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าก็ยังมีแสงไฟที่ดูฟุ้งกระจายอยู่นะคะ แต่ว่าโดยรวมถือว่าทำได้คุ้มค่ากับราคาที่เขาให้มาค่ะ ทีนี้มาดูในส่วนของตัวกล้องหน้ากันต่อเลยนะคะ ตัวกล้องหน้าของรุ่นนี้นะคะ แอมว่าเขาแต่งใบหน้าคนเนี่ยทำได้สวยดีอยู่แล้วตามสไตล์ของ Oppo นะคะ กล้องหน้ามีข้อสังเกตให้เล็กน้อย detail ของตัวกล้องหน้าอาจจะติดโทนแดงเล็กน้อยไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ ส่วนการใช้งานกล้องหน้าเนี่ยโหมดก็จะค่อนข้างคล้ายกับตัวกล้องหลัง อย่างตัวกล้องหน้าปกติเนี่ยเราก็สามารถเปิด เอช ดี อาร์ ได้นะคะ เลือกในส่วนของตัวฟิลเตอร์ได้ แต่ว่าในส่วนของโหมด Beauty เนี่ยจะปรับได้เยอะมากกว่าค่ะ จะไม่ใช่แค่ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และเราสามารถปรับใบหน้าของเราเป็นส่วนๆได้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาเรียกว่า เอ ไอ Palette นะคะ ที่ช่วยให้เรา retouch ใบหน้าของเราเพิ่มเติมได้ แล้วก็ถ่ายออกมานะคะ โดยรวมก็อย่างที่บอกนะคะว่าโทนของใบหน้าของเราจะติดแดงนิดนึง แต่ว่าในเรื่องของความเนียน หรือว่าดวงตาที่ดูใส หรือว่าความสวยของใบหน้านะคะ Oppo เนี่ยเก่งมากๆเลย แล้วถ่ายคนออกมาได้สวยมากๆมาที่โหมดคนนะคะ เช่นเดียวกัน เราสามารถปรับในส่วนของโหมด Beauty ได้เยอะเหมือนกับโหมดปกติเมื่อสักครู่นี้นะคะ เลือกในส่วนของหน้าชัดหลังเบลอได้ค่ะ ก็ให้ปรับลดลงมาหน่อยสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายได้สวยกำลังดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของฟิลเตอร์เพิ่มเติม ในส่วนนี้จะไม่มี Bokeh Flare Portrait มาให้ใช้งานในส่วนของตัวกล้องหน้านะคะ จะมีแค่ฟิลเตอร์แสงเท่านั้น ซึ่งก็สามารถเลือกปรับได้ตามที่เราต้องการเลยมาที่วิดีโอกันบ้างนะคะ วิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังเครื่องนี้เนี่ยสามารถถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากใส่ฟิลเตอร์ที่เป็นพวกฟิลเตอร์ที่ทำให้ใบหน้าเราสวยมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าความละเอียดก็จะ drop ลงเหลือที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็สามารถเลือกได้เลยว่าเราจะใส่หรือว่าจะไม่ใส่นะคะ เพราะว่าอย่างเช่นคนที่ใส่ฟิลเตอร์ให้ใบหน้าสวยเนี่ยอาจจะแค่ต้องการอัพลง ไอ จี Story หรือว่าอัพลง TikTok ซึ่งแน่นอนว่าไม่ต้องการความละเอียดที่สูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ พี ก็ได้นะคะ สามารถใช้ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ยังถือว่าอยู่ในระดับโอเคอยู่ ก็สามารถเลือกได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนที่แอมรู้สึกประทับใจนะคะ อย่างแรกถ้าเกิดว่าคุณถ่ายวิดีโอกล้องหน้าเนี่ย คุณจะเห็นเลยว่า detail ใบหน้าของคุณเนี่ยดูเนียนสวยมากๆ ถ้าคุณใส่ตัว เอ ไอ ที่เป็นตัว เอ ไอ Beauty เข้าไปนะคะ ถ่ายคนออกมาได้สวยดูดีมากๆเลย แล้วก็ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหลัง อันนี้คือแอมรู้สึกชอบ มากๆนะคะแอมรู้สึกว่าเขาจัดการตัวคนให้ดูมีสีสันที่สวย ผิวดูสวยมากๆนะคะ แล้วก็ตัวคนวิดีโอคมมากๆเลยนะคะ รวมทั้งในเรื่องของการจัดการแสงเงาบริเวณฉากหลัง ถ้าดูวิดีโอไปพร้อมๆกันนะ จะเห็นว่าแสงใบไม้ต่างๆนะคะ ที่สีเข้มหรือว่าสีอ่อนเนี่ยดูมี detail สีสันที่ดีมากๆ แล้วแสงเงาต่างๆในวิดีโอก็ดูสวยดีด้วยค่ะ ทีนี้มาถึงในส่วนของแบตเตอรี่นะคะ เห็นเครื่องบางๆแบบนี้นะ รุ่นนี้แบตเตอรี่เยอะมากๆเลยค่ะ ให้ความจุมาสูงถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ฉะนั้นคุณไม่ต้องกังวลในเรื่องของการใช้งานเลย ถ้าเป็นคนที่ไม่ได้ใช้งานในด้านของการเล่นเกม หรือว่าการถ่ายรูปถ่ายวิดีโอหนักมากๆตลอดทั้งวัน ยังไงก็ใช้งานได้เต็มวันสบายๆค่ะ แล้วก็รุ่นนี้รองรับระบบชาร์จไวด้วยนะคะ เป็นแบบ สามสิบสาม วัตต์แบบ SuperVOOC นะคะ ซึ่งชาร์จแบตได้เร็วมาก แอมได้ทดลองชาร์จแบตเตอรี่นะคะ เขาบอกว่ามันจะชาร์จเร็วในช่วงแรกมากๆนะคะ แอมก็เลยทดลองชาร์จ ตอนที่ชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่แอมอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้เวลาชาร์จไป สิบ นาที แบตเตอรี่ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือได้ว่าใน หนึ่ง นาทีเนี่ยขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยรีบๆ แล้วอยากให้แบตเตอรี่เนี่ยกลับมาเยอะๆนะคะ ก็เสียบที่ชาร์จของ Oppo เองนะคะ เขาก็จะชาร์จแบตได้แบบรวดเร็วมากสำหรับเครื่องนี้สุดท้ายนี้นะคะจะเป็นในเรื่องของราคานะคะ ราคาของ Oppo A เก้าหก เครื่องนี้นะคะ เปิดตัวมาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด สอง สีด้วยกันค่ะ ก็คือสี Pearl Pink แบบนี้ แล้วก็สี Starry Black ค่ะ สวยงามทั้ง สอง สีเลยนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถจองกันได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะคะ ไปจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนะคะ ซึ่งเพื่อนๆที่ทำการจองล่วงหน้าไว้ก่อนเนี่ยก็จะพิเศษกว่า เพราะว่าคุณจะได้รับของแถมมูลค่ามากกว่า ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็จะได้เป็นตัวประกันนะคะ เป็น อี วี พี Card ประกันจอแตก แล้วก็ได้ของที่ระลึกจากทาง Oppo ด้วยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสำหรับ Oppo A เก้าหก นะคะ ที่แอมนำมารีวิวให้ทุกคนได้ชมในวันนี้นะคะ ราคาไม่ได้แรงมาก แต่ว่าสเปคแอมมองว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เครื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบันเทิง ความสวยงาม สเปคในด้านของการเล่นเกม หรือแม้กระทั่งตัวกล้องเองนะคะ ก็ตอบโจทย์กับการใช้งานมากๆ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Oppo A เก้าหก นะคะ ก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกับแอมได้เลยค่ะ ยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะ แอมจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel SPECPHONE ของเรานะคะ สวัสดีค่ะ